และช่วงนี้เราจะไปติดตามภารกิจแห่งความภาคภูมิใจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ในฐานะตัวแทนประเทศไทยในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติเพื่อสร้างถนนสร้างโอกาสสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนณสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน
สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามการปฏิบัติภารกิจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ตอน ฐานปฏิบัติการเพื่อสันติภาพจูบ้าเยครับ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายมีระยะทางห่างไกลจากค่ายพักทหารไทย ประกอบกับสภาพเส้นทางเป็นหลุมบ่อ เป็นทางน้ำไหล และชำรุดหลายแห่ง อีกทั้งขบวนเคลื่อนย้ายที่ประกอบด้วยกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และเครื่องมือช่างเป็นขบวนยาว จึงเป็นข้อจำกัดในการเคลื่อนที่ โดยใช้ความเร็วในการเดินทางเฉลี่ยได้ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยสถานการณ์ภายในสาธารณรัฐเซาท์ซูดานยังคงมีความไม่สงบ ระหว่างการเดินทางเพื่อปฏิบัติภารกิจ ยังคงพบร่องรอยเศษซากของความรุนแรง ทิ้งไว้ให้เห็นบริเวณพื้นที่ทั้งสองข้างทางเป็นระยะ ดังนั้นผู้บังคับกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 และฝ่ายการข่าวของกองร้อย จึงได้ติดตามสถานการณ์ด้านการข่าวอย่างต่อเนื่อง และเน้นย้ำถึงการปฏิบัติต่างๆ ให้เป็นไปด้วยความปลอดภัย โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของกำลังพลกองร้อยเป็นสำคัญ ด้วยเหตุดังกล่าว กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 จึงได้สร้างฐานปฏิบัติการชั่วคราว หรือ Temporary Operating Base ที่เมืองเลนยาซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเมืองจูบ้ากับเมืองเยโดยประกอบด้วยส่วนงานที่สำคัญคือ หมวดก่อสร้างทางระดับ ซึ่งเป็นส่วนงานหลักในการปฏิบัติภารกิจงานช่างในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายจากฝ่ายวิศวกรรม หรือ Engineering Section หมวดระวังป้องกัน จัดชุดระวังป้องกัน ประสานการปฏิบัติร่วมกับหน่วยทหารราบประเทศเนปาลเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับกำลังพลของกองร้อยทหารช่างภายในพื้นที่ปฏิบัติงาน หมวดส่งกำลังบำรุง จัดชุดซ่อมบำรุง ชุดสูทกรรม และชุดสาธารณูปโภค เพื่อสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ และโรงพยาบาลสนาม จัดชุดนายสิบพยาบาล สนับสนุนและดูแลสุขภาพของกำลังพล ประจำฐานปฏิบัติการชั่วคราว นอกจากนี้ได้ปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนควบคู่กับงานช่างด้วย เพื่อสร้างมิตรภาพระหว่างประชาชนและหน่วยทหารในพื้นที่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ประกอบด้วยการไหว้สักการะเจ้าที่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และมีความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ ตามธรรมเนียมปฏิบัติของทหารไทย และธรรมเนียมของชาวพื้นเมือง ประสานความร่วมมือกับกองกำลังทหารราบเนปาลเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับชุดปฏิบัติงานช่าง และช่วยเหลือชุมชนระหว่างเส้นทางที่รับผิดชอบ โดยดำเนินการซ่อมแซม ปรับปรุง เส้นทางในพื้นที่ของชุมชน พร้อมทั้งมอบยาและเวชภัณฑ์ รวมถึงอุปกรณ์สำนักงาน ให้กับสถานพยาบาลเลนยาเฮลท์แคร์เซ็นเตอร์และมอบอุปกรณ์การศึกษา อุปกรณ์กีฬา เครื่องใช้สำนักงาน ให้กับโรงเรียนแซมสันเนอร์เซอรี่สกูลและโรงเรียน Holy Cross Academy ตามเจตนารมณ์ที่ว่าการศึกษาคือการรักษาสันติภาพอย่างยั่งยืน และจะมุ่งมั่นพัฒนาเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนในพื้นที่ได้เข้าถึงการบริการอย่างดีที่สุด ภารกิจซ่อมแซมปรับปรุงเส้นทางสายหลักในครั้งนี้ มุ่งหวังให้ประชาชนชาวเซาท์ซูดาน ได้รับประโยชน์และการช่วยเหลือ ด้านมนุษยธรรม ด้านอาหาร และด้านการแพทย์ จากหน่วยงานต่างๆ อย่างทั่วถึง นับเป็นความภาคภูมิใจของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ในฐานะตัวแทนประเทศไทย ในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ เพื่อสร้างถนน สร้างโอกาส สร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน ณ สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน